น้ำช่วยลดความอยากอาหาร บางทีที่เรารู้สึกหิว เราอาจจะแค่หิวน้ำก็ได้นะ ลองเปลี่ยนไปหยิบน้ำมาดื่มสักแก้ว ก่อนจะไปหยิบอะไรมากิน เราจะรู้สึกอิ่มขึ้น ลดความอยากอาหารลงได้ น้ำช่วยเพิ่มการเผาผลาญแคลอรี่ การดื่มน้ำเย็นๆ ช่วยเพิ่มการเผาผลาญ เพราะร่างกายอ่ะต้องใช้พลังงานในการทำน้ำให้อุ่นขึ้น เพื่อใช้ในการย่อยอาหาร น้ำช่วยกำจัดของเสียออกจากร่างกาย น้ำช่วยให้ไตกรองสารพิษและของเสียได้ดี และช่วยป้องกันอาการท้องผูกด้วยนะ น้ำจำเป็นสำหรับกระบวนการเผาผลาญไขมัน น้ำช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกาย ช่วยให้กล้ามเนื้อและก็ข้อต่อเคลื่อนไหวได้ดี อวัยวะต่างๆก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุปแล้วนะคะ น้ำเขามีความสำคัญต่อทุกระบบการทำงานของร่างกาย จึงมีผลต่อการควบคุมน้ำหนักของเราด้วยค่ะ